สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.4G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ minorchange แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลม่านไฟฟ้าหลังนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะ minorchange แล้วนะคะ ไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ เติมน้ำมัน E20 ได้ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะโตโยต้าเป็นรถที่แอร์เย็นอยู่แล้วนะคะ นั่งสบายเลยค่ะด้านหลัง จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้า แอร์แบ็กคู่ลายไม้รอบคัน หรูหรามากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota Camry 2.4G นะคะ Minor Change แล้วเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ